สวัสดีครับ ผมโตโต้ครับ จากช่อง WTT Autocars ครับ วันนี้เราไปอยู่กับรถสวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ กับเจ้า BMW 730Ld ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้โตโต้นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย กดหรือยังครับ กดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มา เรามารับชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ แรงประหยัดคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ service ไปชุดใหญ่แล้วนะครับ มีบิลครบเลยครับ service ไป สองแสน กว่าบาทนะครับ ภายนอกสีสวยเลยครับ ซื้อไปคันนี้ใช้งานอย่างเดียวเลยครับ รถประวัติดีมากๆนะครับ กุญแจสองดอก เดี๋ยวมารับชมภายในกันครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ สวยสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ย่นนะครับ ไม่มีกลิ่นอับเลยนะครับ พวงมาลัยก็สวยๆนะครับ แหลกพวงมาลัยก็ไม่ดัง เดี๋ยวผม test ให้ในลำดับถัดไปนะครับ แผงประตูก็สวยๆนะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้าง เดี๋ยวดูประตูดูดก่อนนะครับ ประตูดูดก็ใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ สวยสะอาดสะอ้านพร้อมจอนะครับ สองจอเลยครับ ก็ดูหรูหรานะครับ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะออกห้างเป็นอันรู้กันครับว่าแพงมากๆ แล้วก็เป็นรถที่ดีมากๆนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ อันนี้ทางด้านขวานะครับ ก็สวยนะครับ ไม่มีที่ติ เดี๋ยวดูประตูดูดนะครับ ประตูดูดก็ใช้งานได้ดีนะครับ ด้านหลังก็เป็นรหัส เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี นะครับ เครื่องดีเซลเลยครับ คือพิมพ์นิยมอยู่แล้วครับ ดีเซลของ บี เอ็ม เชื่อถือได้นะครับ ด้านหลังกว้างขวาง โอ อาร์ นะครับ ใส่สัมภาระได้เยอะมากๆนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็ใช้งานได้ดีนะครับ ผม test ให้เรียบร้อยอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับของอ่าฝั่งซ้ายนะครับ ก็สวยนะครับ รถดูแลดีมากครับคันนี้นะครับ ผมเช็คให้ทุกจุดครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ รถไม่ดีผมไม่ขายแน่นอนนะครับ เชิญมาชมได้เลย เบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้ใต้คลิปนะครับ โทรหาผมได้เลยนะฮะ อันนี้ประตูดูดนะครับ ทางฝั่งด้านหลังก็ใช้งานได้ดีครับผม ต่อไปมาดูด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ ให้ดูเบาะต่างๆนะครับ เบาะก็ดูแลอย่างดี คันนี้ตัวเบาะไม่แห้งไม่กรอบเลยนะฮะ นั่งนี่คือนุ่มโอบกระชับสบายเลยครับผม แล้วก็ต่อไปมาดูยางนะครับ คันนี้ก็ได้เป็นยางใหม่เรียบร้อยนะฮะ ยางเนี่ยเป็นปี ยี่สิบสาม เลยนะฮะ Primacy นะครับ นุ่มเงียบนะครับ มิชลินชื่อนี้ไว้ใจได้นะครับ สีนี่คือเห็นไหมฮะ วาวเงาแบบเจ้าของจอดในที่ร่มนะครับ คันนี้ประวัติชัดเจนอย่างที่แจ้งไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการขับขี่กัน ก็คือผมสั้นๆนะฮะ ก็คือทดลองก็คือเดินหน้าถอยหลังให้ดูนะฮะ เกียร์อะไรก็ smooth นะฮะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ นี่ฮะ เครื่องยนต์เงียบนิ่งนะครับ นี่ฮะ แอร์อะไรก็ใช้งานได้ดีนะครับ กุญแจก็สองดอกนะครับ เครื่องเสียงก็เพราะนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้คันนี้ไมล์สองแสนกว่า รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทุกกรณีนะครับ ติดต่อโตโต้ได้โดยตรงเลยครับ เชิญมาขับขี่ได้เลยนะฮะ อันนี้ผมลองเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนตัวของรถให้ดูนะฮะ อันนี้เดินหน้านะฮะ ก็ปกติทุกอย่างนะฮะ ไม่มีกระตุกนะฮะ อันนี้กล้องมองหลังมีเส้น Adaptive ให้ด้วยนะฮะ ก็ทำให้การขับขี่รถมิติใหญ่ๆอย่างเงี้ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับ มี auto brake hold ให้เรียบร้อย เพิ่มความสะดวกสบายตอนขับขี่ในเมืองได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็มาดูกระจกนะครับ เดี๋ยวผม test กระจกนะครับ มีด้านขวานะฮะ ขึ้นลงอะไรก็ใช้งานได้หมดนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ คือ บี เอ็ม Series เจ็ด เนี่ยผมว่ามันเป็นรถที่ราคาขนาดนี้คุ้มค่านะฮะ นี่ขึ้นลงอะไรก็ใช้งานได้ดีนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะฮะ กลับมานะฮะก็คือเป็นรถที่แบบใช้งานได้ดีอะครับ คือถ้าคนที่แบบชอบนั่งเนี่ยผมว่าซีรีส์เจ็ดเป็นรถที่เหมาะสม อันนี้นะฮะบ้านม่านบังแดดก็สมบูรณ์นะครับ ผม test ให้ทุกจุดนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน รถ service ถึงใบเสร็จบิลอะไรครบถ้วนนะฮะ เดี๋ยวมาดูภายนอกนะฮะ เยี่ยมจริงๆคันนี้ฮะผม test แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ที่วางแก้วอะไรเอ่ย พวก control ต่างๆ ก็สวยเนียบนะครับ ราคาอยู่ที่ตรงคำว่าปกคลิป กับคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป คันนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ ทุกกรณีระบุให้ในสัญญา แล้วเจอกันใหม่กับรถสวยๆในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ